อยู่ทางด้านในเต็มเลยทุกคนเพราะอันนี้มันคิวจากด้านนอก ผู้ที่ก็จะต่อคิวจากด้านนอกจะเป็น <laughs> เดี๋ยวเรามาเบิ่งมองห้องน้ำ เดี๋ยวนี้เพิ่นมีการปรับปรุงแล้วทุกคนถือว่าก็ สะดวกสบายขึ้นเนาะซึ่งผู้โดยสารสามารถเข้ามาเข้าห้องน้ำได้เพิ่นว่าจากที่เราถามไอ้ที่เพิ่นรอท่าซื้อปี้หั้นเนาะ อันนี้มันบรรยากาศอยู่ทางด้านในสถานีที่ ผู้โดยสารกำลังจะ ออกจากสถานีเพื่อไปขึ้น รถไฟอยู่หม้องชานศาลาเนาะ สบายดีทุกคน คลิปวิดีโอนี้พาทุกคนมาอยู่ที่สถานีรถไฟลาวจีนเนาะซึ่งวันนี้จะพาทุกคนมาอัปเดตเบิ่งว่าปัจจุบันนี้สถานีรถไฟลาวจีนเพิ่นมีการปรับปรุงไปอย่างใดเนาะหลังจากอาทิตย์ที่แล้วสองอาทิตย์ที่แล้วนะทุกคนที่ว่าเพิ่นมีการประกาศว่าเพิ่นจะมีการปรับปรุงเรื่องอ่าบ่อน ที่บ่อนหลบฝนหลบแดดอยู่ทางด้านนอกของสถานีแล้วก็อีกอันนึงคือ เพิ่นจะปรับปรุง ก็คือจะเฮ็ดให้ผู้ที่มารอท่าซื้อปี้นี่อยู่ทางด้านนอกนี่สามารถเข้าไปอ่า เข้าห้องน้ำหรือว่าเพิ่นจะให้ให้มีอัน อ่าสิ่งอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ที่มาซื้อปี้อยู่ทางด้านนอกสถานีเนาะแล้วก็อีกอันนึงที่เราเห็นข่าวในโลกโซเชียลเมื่อวานนี้ก็คือ จะเป็นเรื่องอ่าระบบการจัดการหรือว่าระบบการซื้อปี้ของ อ่าบริษัทรถไฟลาวจีนนี่ว่ามันอ่ายุ่งยากหลายเนาะหลายๆคนก็คอมเมนต์กันหลายอยู่ในอัน โลกโซเชียลเดี๋ยววันนี้เราพาทุกคนมาเบิ่งนำกันก็คือ ตอนนี้เรามาเป็นตอนเช้าเนาะบรรยากาศตอนเช้าเวลาหกโมงห้าสิบทุกคนแต่ว่าตอนนี้ <laughs> ตะเวนออกเนาะตะเวนออกแต่เช้าเลยมื้อนี้นะก็คือ ประมาณอาจจะพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศอยู่ภายในสถานีนี้ก็คือ ตอนนี้จะเป็นบรรยากาศที่นักท่องเที่ยวเนาะจะเป็นชาวไทยและก็ชาวลาวที่กำ กำลังมา รอท่าเช็คอินเข้าในสถานีเนาะระหว่างรอท่าก็เจ้าก็จะมีการถ่ายรูป เก็บภาพบรรยากาศเพื่อ อ่าเก็บไว้เป็นที่ระลึกแล้วแล้วก็ ส่วนทางด้านนั้น ที่เราเห็นคนหลายๆพวกมันจะเป็นอันนั้นทุกคน บริเวณนั้นจะเป็นหม้องขายปี้ก็คือ บริเวณนั้นจะเป็นบรรยากาศการต่อคิวซื้อปี้เนาะก็ถือว่าเป็น อีกข้อยุ่งยากหนึ่งที่ว่าผ่านมาสิฮอดเจ็ดเดือนแล้ว ทางบริษัทรถไฟลาวจีนมันก็ยังบ่เอิ้นว่าแก้ไขบ่ทันตกเทื่อเนาะทุกคนก็เฮ็ดให้ประชาชน เรียกร้องกันมาหลายแล้วก็อีกอย่างมันเป็น อ่า ปัญหาที่ยุ่งยากที่ผู้ที่จะเดินทางหรือผู้โดยสารที่จะมาใช้บริการรถไฟลาวจีนนี่หนักใจหลาย เพราะว่าในการจะได้ปี้ปีหนึ่งถือว่าต้องพบความยุ่งยาก ต้องใช้เวลาในการมารอท่าซื้อปี้นี่ค่อนข้างหลายเนาะ เพราะว่า อ่า คือที่เราเห็นนะทุกคนทางด้านในพุ้นจะเป็นบ่อนที่เพิ่นต่อคิว ต่อคิวยาวเลย น่าจะประมาณ สองสามร้อย กว่าคนเนาะ ที่เราเห็นบรรยากาศที่มีผู้คนนั่งรอท่าอยู่ทางด้านนอกนี่จะเป็น อ่า ผู้โดยสารที่เขาเจ้าได้ปี้แล้วเตรียมที่จะเช็คอินเข้าไปทางด้านในสถานีเนาะทุกคน ตอนนี้เห็นว่ารถจักรหลาย รถจักรนี่น่าจะเป็นของ อ่า ผู้ที่มารอท่าซื้อปี้ เพราะว่าถ้าผู้ที่จะ จะเดินทางเนาะ เขาเจ้าจะบ่เอารถจักรมา มาปะนี่ เพราะว่ามันบ่มีบ่อนฝากรถอยู่ใน อ่า สถานีนี้ ตอนนี้เราเห็นรถเมล์เขียวสองคันอยู่พุ่นเนาะ จะเป็นรถเมล์ประจำทาง เพิ่นจะแล่นไป อ่า ฮอดคิวรถเมล์ตลาดเช้า ตอนนี้ก็เราเริ่มเห็นผู้โดยสารเข้าไปทางด้านในสถานีค่อนข้างหลายแล้วเนาะ เพราะว่าตอนนี้จะฮอดเจ็ดโมงแล้ว รถไฟใกล้จะออกแล้ว วันนี้เรามาเบิ่งบรรยากาศอยู่ทางเบื้องเพิ่นซื้อปี้ทุกคน อันที่นั่งนี้อยู่นี่จะเป็นผู้โดยสารที่รอท่าขี่รถไฟเที่ยวเช้านี่แหละเนาะ แต่ว่าทางด้านในทุกคน ทางด้านในมันจะเป็นบรรยากาศ อ่า ผู้ที่มารอท่าที่จะซื้อปี้เนาะ อาจจะเป็นเที่ยวมื้ออื่นหรือว่าเที่ยวตอนแลง ถ้าเที่ยวตอนแลงน่าจะเบิดแล้วทุกคน เพราะว่าเรามีประสบการณ์ก็คือเวลาเราจะขี่นะ เราต้องซื้อล่วงหน้าไว้อย่างน้อยหนึ่งมื้อ <laughs> เพื่อเอิ้นว่ากันย้านปี้มันสิเบิดก่อนเนาะ ถ้าว่าเอาเข้าไปช้าก็ย้านปี้เบิดก่อนจั่งซี้นะ เต็มเลยทุกคน <laughs> หลายๆคนก็ว่าว่าบุญ อ่า บุญญาติซื้อปี้เขาจะว่า <laughs> มาต่อคิวก็ค่อนข้างว่าแออัดหลาย เฮ็ดให้มีความเสี่ยงต่อการติดพยาธิโควิดหลายเนาะ และอีกภาคส่วนหนึ่งก็ยืนอยู่พี่ บ่แน่ใจว่าได้ปี้แล้วบ่ภาคส่วนที่ยืนอยู่นี่เนาะ มื้อนี้ตื่นแต่เช้าๆทุกคนก็คือตื่นแล้วก็จับเครื่องได้แล้วก็ขึ้นรถมาเลย <laughs> เราบ่ได้ล้างหน้าบ่ทันได้กินหยังเลยตอนนี้นะ โอ้มันก็จะมีอ้ายตำรวจมาเบิ่งความเรียบร้อยช่วยเนาะอยู่ทางด้านใน เพราะว่าผู้คนจะค่อนข้างหลายหน่อยหนึ่ง อยากให้ทุกคนเบิ่งทางด้านใน อู้ คนทางด้านในเต็มเลยทุกคน เนาะ เพิ่นก็จะมี อ่า ตำรวจมาเบิ่งความเป็นระเบียบเรียบร้อยช่วย อู้ อยู่ทางด้านในเต็มเลยทุกคน เพราะอันนี้มันคิวจากด้านนอก ผู้ที่ก็จะต่อคิวจากด้านนอกจะเป็น <laughs> แบบแออัดกันขนาดเลย แล้วทางด้านในก็ยังเต็มอยู่ เพิ่นก็เปิดขายปี้อยู่ หนึ่ง สอง สาม มีสามบ่องบริการที่มันเปิดขายปี้เนาะทุกคน โอ้ เต็มเลย อันนี้เป็นบรรยากาศทุกคน ที่เราตั้งใจมาเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้เห็นก็คือ บรรยากาศผู้คนที่มารอท่าซื้อปี้อยู่ในสถานีรถไฟลาวจีนเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งมองเข้าห้องน้ำทุกคน เมื่อกี้เราเห็น อ่า มีคนไขตู้ออกมอง เอ่อ เขตหานขานี่เพิ่นน่าจะให้ไปเข้าห้องน้ำอยู่ทางด้านในนี้ได้เนาะ อ้าวนี่มองนี่มองเข้าห้องน้ำบ่
ห้องน้ำขึ้นทางเทิง
อ๋อ
ย่างเข้าไปในละ
เข้าใจเด้อ โอ้ ทุกคน เดี๋ยวเรามาเบิ่งมองห้องน้ำ เดี๋ยวนี้เพิ่นมีการปรับปรุงแล้วทุกคน ถือว่าก็สะดวกสบายขึ้นเนาะ ซึ่งผู้โดยสารสามารถเข้ามาเข้าห้องน้ำได้เพิ่นว่า จากที่เราถามไอ้ที่เพิ่นรอท่าซื้อปี้หั้นเนาะ เราก็ถือว่าเทื่อชีวิตที่ได้ขึ้นมาทางนี้เนาะ เพราะเทื่อนี้เทื่อที่เราได้เดินทางโดยรถไฟลาวจีนครั้งทำอิฐเราก็ถือว่าเรา อ่า บ่ได้เข้ามาพี่ เราอยู่แต่ห้องโถงของสถานี โอ้ เด้อทุกคน สามารถนี่มานี่ได้ บ่ ห้องน้ำจะอยู่หั่น พอเมื่อก่อน เมื่อก่อนตอนเรามาขี่รถไฟลาวจีนเทื่อที่เรามาขึ้น ขึ้นมานี่แหละ ขึ้นมาคันไดเลื่อนนี้แล้ว ไปเข้าห้องน้ำอยู่บริเวณนั้น ก็ถือว่าสะดวกสบายแล้วเนาะ สำหรับผู้ที่มารอท่าซื้อปี้ในปัจจุบันนี้ ตอนนี้เพิ่นเริ่มประกาศแล้ว เพราะว่ารถไฟเพิ่นเริ่มจะออกแล้วเนาะ ตอนนี้เวลาเจ็ดโมง อันนี้มันบรรยากาศอยู่ทางด้านในสถานีที่ผู้โดยสารกำลังจะออกจากสถานีเพื่อไปขึ้นรถไฟอยู่มองซานสลาเนาะ โอ้ คนหลายทุกคน ช่วงนี้น่าจะเต็มทุกเที่ยวเพราะว่ามีอ่าคนไทยได้เนาะที่เขาเจ้ามาท่องเที่ยวลาวค่อนข้างหลาย เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เงินกีบลาวมันเฟ้อหลายก็เฮ็ดให้คนไทยแห่กันเข้ามาท่องเที่ยวเนาะก็ถือว่าเป็นการดีที่อ่ามีคนมาเที่ยว เอ้า มันก็ขึ้นนี่ได้คือกันทุกคนเดี๋ยวเราลงไปเบิ่งแม่นบ่เพราะว่าเมื่อกี้เขาถามไอ้ที่เพิ่นรอท่าซื้อปี้อยู่หน้าประตูเพิ่นบอกให้ขึ้น <laughs> ขึ้นกันได้แต่เราลงมานี่ลงลิฟต์ก็ซอดบ่องเก่านี่ หอบเลยทุกคน โอ้เดี๋ยวๆเพิ่นแนวออกมากันหั่นละแม่นละ อันนี้เป็นบรรยากาศ ที่ผู้โดยสารกำลังจะออกจากสถานีเพื่อไปขึ้นรถไฟอยู่มองชานศาลาเด้ทุกคนเอาเช่นปัจจุบันนี้เพิ่นเอาแนวมากั้นอยู่นี่ ก็คือผู้โดยสารทางด้านนอกสามารถเข้ามาเข้าห้องน้ำอยู่ทางด้านในสถานีได้ก็คือ เมื่อก่อนแม่นอันแนวกั้นนี้จะบ่มีเนาะแนวกั้นนี้จะบ่มีหลังจากหลังจากที่ประชาชนเรียกร้อง ให้ปรับปรุงเพิ่นก็ได้มีการปรับปรุงก็ถือว่าดีนะทุกคนเพิ่นมีการปรับปรุงเนาะก็คือกั้นบริเวณนี้แล้วให้ผู้โดยสารอยู่ทางด้านนอก สามารถมาเข้าห้องน้ำได้ ก็ถือว่าสะดวกสบายแล้วปัจจุบันนี้เนาะแต่อย่างอีกอันหนึ่งคือทางด้านนอกเวลาฝนตกฝนฟ้าจะเฮ็ดให้ผู้โดยสารบ่มีบ่อนเซาเนาะโอ้รถเมล์ประจำทางนี่จะมีรถเมล์ไฟฟ้านำทุกคนที่เราเราเห็นแล่นใกล้ๆพุ่นเนาะจะมีรถเมล์ไฟฟ้านำแล้วก็รถเมล์เขียว รถเมล์เขียวนี่จะเป็นรถเมล์ที่กินน้ำมันนะแต่ตอนนี้ผู้โดยสารก็ยังเช็คอินเข้าไปเรื่อยเนาะตอนเช้านี้น่าจะมีสองเที่ยว แต่ว่าเราเบิ่งอันเบิ่งมันไปอันโมงเวลาบ่ได้เพราะ <laughs> มีคนหลายเนาะคนรอท่าหลายอยู่บนเพิ่นติดป้ายโมงเวลาเพิ่นโอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้หากจะพาทุกคนมาเบิ่งประมาณนี้ก็ถือว่าเราจะเข้าสรุปอีกครั้งหนึงคือปัญหาที่ประชาชนได้เรียกร้องมาก็มีบางปัญหาที่ถูกแก้ไขไปเนาะก็คือเรื่องห้องน้ำผู้คนที่มาใช้บริการอยู่สถานีรถไฟลาวจีนที่ว่ามาซื้อปี้หรือว่าบ่ทันมีปี้เช็คอินเข้าในสถานีก็ปัจจุบันมันสามารถเข้าไปอ่าใช้ห้องน้ำทางด้านในได้ก็คือเข้าบริเวณนี้ทุกคนคันมาฮอดมันอยู่ทางเบื้องขวาหรือว่าใกล้บ้องซื้อปี้เนาะเข้ามองที่เพิ่นติดป้ายเขตร้านค้าสามารถเข้าไปได้ไปใช้ห้องน้ำอยู่ทางด้านในได้ แล้วอ่า อีกอันนึงที่ประชาชนเรียกร้องก็คือ เรื่องระบบจัดการการซื้อปี้การขายปี้เนาะอันนี้ก็ถือว่ายังเป็นปัญหาใหญ่ที่ทางบริษัทรถไฟลาวจีนนี่ยังบ่สามารถแก้ไขได้ก็คือที่เราเห็นบรรยากาศในปัจจุบันนี้ทุกคน คนเต็มเลย โอเคนะทุกคนมาฮอดจุดนี้ก็ถ้าว่าเคยเบิ่งมาจนจบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องเราเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะสุดท้ายนี้ก็จะขอปิดคลิปไปแต่เพียงส่ำนี้เนาะทุกคน ไปแล้วโอ้จะมีเจ็ดเที่ยวเจ็ดโมงครึ่งอีกทุกคนเจ็ดโมงครึ่งหรือว่าเจ็ดโมงเช้าเนาะเขากำลังประกาศไปแล้ว ว่า <laughs> ตอนนี้เจ็ดโมงฝ่ายเนาะไปแล้วทุกคนแถมหน่อยนึง